และตอนนี้ก็พร้อมแล้วสำหรับ battle ที่ 3 ของเราซึ่งขอบอกก่อนนะว่าคะแนนของผู้ท้าชิงเนี่ยกินไปได้แล้ว 17 ชาม ส่วน Dream Team กินไปได้แล้ว 26 ชาม ทางผู้ท้าชิงตามอยู่ 9 ชามด้วยกันนะ เอาละฮะพี่ฮัทพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เจมส์พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว กินให้อร่อยครับ
ครับ
ไม่รีบไม่รีบ
ไปแบบเรื่อยๆเขาดูจากประสบการณ์แล้ว
มีการจัดวาง สำหรับชามแรกนะฮะใช้เวลาไปทั้งหมด 45 วินาที เจมส์ก็ดูชิวๆเรื่อยๆ ไม่รีบ เอาละฮะแล้วเจมส์ก็กินไปเหมือนกันนะฮะ1ชาม ถ้ามีใครอาเจียนนะฮะสมมติว่ากินไปแล้ว 5 ชาม แล้วมีการอาเจียนเกิดขึ้นเท่ากับว่า ไอ้5ชามตรงนั้นเนี่ยไม่นับและที่สำคัญโดนปรับแพ้อีกนะครับ
เริ่มต้นมาทั้งคู่ไม่ได้รีบกินและใช้จังหวะการกินค่อยเป็นค่อยไป แต่ดูวันนี้เจมส์ใจเย็นซึ่งผิดแปลกกับที่เขาจะรีบกินเหมือนที่ผ่านมาครับ
พี่ฮัทนะฮะกำลังหมดชามที่3โอเคชามที่3หมดลงแล้ว
แต่ครั้งนี้พี่เจมส์ดูแบบใจเย็นเป็นพิเศษเลยนะครับ
ดูเจมส์วันนี้เขากินแบบ ค่อยๆไม่เร่งรีบไม่เหมือนปกติเลยนะ
พี่ฮัทมาอีกจามแล้วครับผม
ยัดมาเงียบๆครับ
ปากเข้าสอง
พี่ฮัท4ชามแล้วเจมส์ก็ยังไม่ดูรีบอะไรมากมาย
คุณฮัทใช้น้ำเทราดข้าวต้มเนื่องจากข้าวต้มมีความร้อนเพื่อให้กินง่ายขึ้นถือว่าเป็นเทคนิคมืออาชีพครับ
แต่พี่ฮาร์ทนี่คำเบลอตลอดคำใหญ่ตลอด
นัมเบอร์เลอร์ตลอดเลย
ตอนนี้นะเหลือเวลา 16 นาทีครึ่งนะครับซึ่งผู้ท้าชิงเนี่ยพี่ฮัทกินไปแล้ว 6 ชามกำลังกินชามที่ 7 และกำลังจะหมดส่วนเจมส์ครับผมกินไปแล้ว 6 ครับกำลังขึ้นชามที่ 7 ครับ ยังสบายอยู่ โอเค
เจมเอาจริงเจม
ถึงคุณฮัทจะพูดยังไง เจมส์ก็ยังมีสมาธิจดจ่อกับการกินของตัวเองครับ
พี่เจมเพิ่มแล้ว
เจมเจ็ดแล้วครับเจมเจ็ดแล้ว
ยัดขึ้น 8 แล้ว
เอาแล้วพี่ฮัทขึ้นชามที่ 8 ตอนนี้พี่ฮัทนำอยู่โดยประมาณนะคือ 1 ชามเต็มๆแต่พี่ฮัทแกก็ดูนิ่งนะในการแข่งขันครั้งนี้นะ นิ่งเลย
ใช่แล้วก็พี่ฮันนี่คำใหญ่ตลอดด้วย
ของพี่อ้วนก็นิ่งนะวันนี้
นิ่งไปเลยฮะพอกินอยู่
หลังจาก 5 นาทีอะนิ่งเลย จริงๆคล้ายๆใครรู้ไหมผมเห็น2คนนี้กินแล้วผมนึกถึงเทปแรกของซีซั่นที่แล้วคือโมเอะ
อ๋อโมเอะกับคุณโอ๊ต
เขากินไม่เร็วนะจริงๆเขากินไม่เร็วเลยนะแต่เหมือนกับเขาไม่ให้ปากว่างอ่ะคือไปเรื่อยๆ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 
ใช่ ขนมข้าวอยู่
แต่นักกินชาวไทยของเราเนี่ยกินเร็ว
ใช่กินเร็ว
แต่มีการหยุดพักบ้างแล้วก็กลับมากินต่อแต่ของเขาคือเรื่อยๆ
ใช่
ไม่หยุด
นี่ เจมส์กับพี่ฮัทนี่หมดพร้อมๆกันเลยนะฮะ
นี่พี่ฮัทเริ่มยึกยักแล้วยึกยักเริ่มแกะเข็มขัดแล้วครับแน่
เริ่มขยับแล้วครับเริ่มขยับแล้วฮะ เริ่มปล่อยสำคัญครับใช้สมาธิ
เจมส์ก็ยังนิ่งๆพี่ฮัทมีชะงักเล็กน้อย คือน่าจะเริ่มแน่นแล้ว
ใช่
วันนี้ทั้งคู่มาในโหมดจริงจัง เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่เจมส์แข่งกับคุณฮัท ซึ่งเจมส์เคยบอกไว้ว่าไม่อยากแข่งกับคุณฮัท เพราะเคารพคุณฮัทมากครับ
เอาละตอนนี้เหลือเวลาอยู่ 9 นาทีนะครับผมทางผู้ท้าชิงพี่ฮาร์ดครับกินไปแล้ว 10 ชามนะครับและคุณเจมส์นะกินไปแล้ว 9 ชาม
ชามที่10เจมหมดแล้วครับผม
อ้าว
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ สู้ครับสู้ครับ
ตอนนี้เจมส์ก็เริ่มจะ slow motion เล็กน้อย ส่วนพี่ฮัทก็ ชามที่ 10กำลังหมดแล้วนะ ชามที่ 11กำลังจะหมดแล้ว และชามที่ 11 ก็หมดแล้วครับ
ตอนนี้ทั้งคู่สูสีกันมาก แต่ว่าเจมส์มีอาการชะงักครับ
พี่เจมส์ขึ้นหายใจก่อน ขึ้นมาหายใจก่อน
และไม่ใช่แค่เจมส์ คุณฮัทก็เริ่มหยุดนิ่งแล้วเช่นกัน
พักก่อน
ถูกต้องครับ ตอนนี้พี่ฮัทขอพักแล้วนะครับ
พี่ฮัทตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับพี่ฮัท
เริ่มจะ
แน่นละ
แน่นๆ
เริ่มเต็ม
เราแล้วต้องหยุดสักพักหนึ่งก่อนครับ
แล้วน่าจะไปต่อได้
อีกก็ชาม
อีกสัก3ได้อยู่ในระหว่างที่พี่ฮัทเขากำลังนั่งเลียงกระเพาะของเขาให้ดีเจมก็หมด ชามที่ 11 แล้วครับตีตื้นมาแล้ว
โอ้ ผมว่าไม่ใช่ความคิดที่ดีนะถ้าทานน้ำไปเยอะๆเนี่ย
จิบน้ำ ตอนนี้เจมก็
กินน้ำเยอะนี่
ลำบากเหมือนกัน
กินน้ำเยอะนี่เป็นสัญญาณไม่ดีแล้ว
พี่เจมส์อย่ากินน้ำดิ
จิบน้ำเยอะนี่เป็นสัญญาณของความอิ่มแล้ว speed แล้วเจมส์ speed แล้ว
เท่ากัน ตอนนี้เท่ากัน
อย่ายอมอย่ายอม
พี่ฮัทครับยังไงฮะ คุณจะยอมลูกศิษย์ของคุณเหรอฮะ ไม่ได้นะครับ และตอนนี้เหลือเวลา3นาทีครับ
เหลือเวลาไม่ถึง 3 นาที เจมส์นำห่างคุณฮัทอยู่ไม่ถึง 1 ชาม ตอนนี้ขึ้นอยู่ว่าใครมีก๊อกสุดท้าย เพราะว่าสถานการณ์ยังพลิกได้ครับ
1นาทีสุดท้ายครับ มา1นาทีสุดท้าย เวลาก็นับถอยหลังลงเรื่อยๆซึ่งตอนนี้เหลืออยู่30วินาทีครับ
เอาเร็วเร็วเร็ว
เอาพี่ฮัท
พี่พัดเอาเลยเอาให้จบ
เอาเจมเร่งแล้ว
พี่อาร์ตให้หมดให้หมดตอนนี้เจมส์จะขึ้นชามใหม่แล้วพี่
พี่ฮัท โอ้ยเจมมันหลอกทำเหมือนจุกแต่กินได้ เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้ว เจมหลอกหมดเลยเจม
พี่ฮัทอมไว้อมไว้10 วิอม
ทีเดียวพี่ทีเดียว ทีเดียววิยกเลย
อมเป็นลิงอมเป็นลิง
7
ยกเลย
6
ยัดเข้าไป
เร็วพี่ฮัทอมเร็ว
5
ยัดเข้าไปเร็ว
4
เร็วเร็วเร็ว
ยัด
3
เร็ว
เข้าไป
2 1 0หมดเวลายกมือครับ
เร็วเร็ว
แต่ผลสรุปตอนท้ายนะครับพี่ฮาร์ดกินไปได้ทั้งหมด11ชามส่วนเจมส์ครับกินไปได้ทั้งหมด12ชามครับ
เจมส์กินไปได้ 12 ชาม ทำให้จำนวนชามรวมของ Dream Team ทั้งหมดอยู่ที่ 38 ชาม ส่วนฝั่งผู้ท้าชิงกินไปได้ทั้งหมด 28 ชาม ทำให้ Dream Team เป็นฝ่ายชนะอย่างหมดจดอีกครั้งครับ
และสำหรับในภารกิจนี้นะครับผมภารกิจที่2ทางเล็กหงข้าวต้มปลาเนี่ยเขามอบข้าวกล่อง100ชุดให้พวกเราไปแบ่งสุขกันครับ ส่วนสำหรับดีมทีมนะครับตอนนี้ผมขอบอกก่อนเลยว่า ผมเริ่มที่จะหาคนมาแข่งกับพวกคุณยากขึ้นมากๆแล้วคือเป้าหมายของเราเนี่ยคือระดับโลกผมจะส่งพวกคุณเนี่ยไปทำการฝึกซ้อมอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นเตรียมตัวกันให้ดีนะ
และก็ตามที่ตกลงกันไว้ คนแพ้ก็ต้องโดนลงโทษตามระเบียบครับ หลังจากชนะทั้งสองภารกิจ Dream Team ก็นำอาหารไปแบ่งสุขกันที่มูลนิธิร่วมกตัญญู นอกจากนี้เรายังได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจาก High Balance ไปร่วมแบ่งสุขกันอีกด้วยครับ
สวัสดีครับพี่บี้จากไฮบาลานครับวันนี้เราจะมาร่วมแบ่งสุขกันที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับเดี๋ยวพวกผมอาจจะแจกอาหารจากทางร้านส่วนพวกพี่ก็แจกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากไฮบาลานนะครับพร้อมกันยังครับ
ครับ พร้อมแล้ว
ลุย
ลุย
ไป
สำหรับนักกินจุแล้วเนี่ยก่อนที่เขาจะไปแข่งในระดับโลก สภาพจิตใจเนี่ยสำคัญมากๆ ไม่แพ้กับนักกีฬาประเภทอื่น ๆ เลย เพราะฉะนั้นผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ Toyota Hilux Revo ด้วยครับ และเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าเวลาบ่ายโมงครึ่งทางช่อง 7 HD ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
การเก็บตัวสุดโหดของเหล่า Dream Team กับโจทย์อาหารที่ทำให้ทุกคนต้องมีสีหน้าแบบนี้ และการกินข้าวขยายกระเพาะเพื่อข้ามขีดจำกัดของตัวเอง วันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่ง